เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับรายการ GM Five Gamer อีกครั้งนะครับ
เย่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 
วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดนะครับ ในคืนแรกใน Let's Play นะครับ
มาตัดต้นไม้กันเถอะ
ตัดเลย วิ่ง
ตัด
แหมน ก็ช่วงนี้ก็หายกันไปนานนะครับ เพราะว่าไม่ได้อัดคลิปมานานเลย ก็เลยมาอัดคลิปกันบ้าง โอเค ปิ้ง
ว่าไง
โอเคครับตัวครับเลย
เด้ นี่
แล้วรู้เปล่าว่าทำไมถึงสกินเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ต้องถามนะครับ ดูดิ มันก็เป็นเหมือนเดิมนะครับ แต่ ผมทำใหม่นะครับ ผมทำใหม่ <laughs> ทำใหม่เพราะว่าสกินไอ้นั่นหายไป
จะกินฟางลำโพงเย่ฟางลำโพงล็อก
แกแหละไอ้พี่ออย
ฉันชื่อว่าพี่ออยอ่ะ
ไอ้ตัวปลอม
ผมไม่ใช่ตัวปลอมตัวจริง
ตัวปลอมเสียงปลอม
เอาเหรอ
โอเคเราก็ต้องวางตัวครับเลยนะ
นี่วัดครับอยู่ข้างบนบนต้นไม้เราสร้างบ้านบนต้นไม้แล้วก็มีหมีที่นอน
ไม่ได้เว้ย
อ่ะ ก็ปลูกต้นไม้
นี่แล้วเราไปปลูกตรงนั้น แล้วต้องหาพื้นที่การ ทำนี่นะครับทำบ้านนะครับ อาจจะมีเสียงแทรกขอไปด้วยนะครับ เอ้ยตุ่ม
ทางไหน
ทางไหนก็ได้ดีพี่โจ
เฮ้ยรอฉันด้วย
ปึ๊บปึ๊บ
ฉันมาแล้ว
อันแรกนะครับเราต้องคาที่ต้นไม้ ที่ขุดดิน
ฮัลโหล
มาแล้ว ตอนนี้เราจะอาศัยอยู่ในดินอยู่ใน โพรงดินไปก่อนนะ
ครับ
เพื่อไปหาถ่านหาหินอะไรนะครับ เพื่อเอาอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยเอามาสร้างบ้านนะครับ ชิบ แมป
เอ๊ะ
โอเค แล้วก็คุณตรงไหนดี คุณตรงนี้เลยแล้วกัน กูเจอหินแล้วแบบเดียวเอง วิ่งแล้วนะครับ ทำไมไม่ขุดทางอื่นนะ ไอ้หัวขโมย
อะไรคุณไม่ได้ เกือบตก ไม่กลัวฝั่งอื่นดิ
เอาได้เลย
ว่าพี่ดอนช่วยฉันด้วยจะตกหลุม
ช่วยเองดิ
หาบล็อกก็ได้ มันขุดไม่ได้แล้ว ไง
เรายุ่งอะไรกับพี่พี่
เจอหลุมปะ
อย่า
ฮัลโหล
อย่าไปขุดที่ตัวเองดิ
อาร์เมอร์ อาร์มเป็น farmer
กด
อาร์มเมอร์
ไปขุดที่ตัวเองไงนะพี่ไปขุดที่นู่นก็ได้
อุ้ย อุ้ย
อะไร เร็ว
ของใคร
อะไรเหรอวะ
ๆมาเช็ดด้วย
คืออะไร นี่กดทางนี้แล้วกัน
ไม่เจออะไร
อุ้ย
อะไรอะ
เลือดนะดิมันคือเลือดเลือดข้าต้องการเลือดเลือดเลือด
พ่อบาแม่บาเรือนมา
เดี๋ยวสิมันยังเป็นดวงอยู่เลย
เออใช่มันเถอะเดี๋ยวค่อยว่าอีกที
เลือดข้าต้องการเลือด
เฮ้ยอย่าลืมเขียนให้มันด้วยอ่ะ
มึงจะเอาเลือดไอ้อาร์มเดี๋ยวพรุ่งนี้กูเขียนได้ป่ะมึงถาม
โอ้เดี๋ยวว่านู่นดิ
ไปเอานี่ก่อนครับ เตาเผา เราทำอะไรดีทำท็อตแล้วกัน เฮ้ยใครสั่งให้มาขุดตรงนี้ไอ้นะพี่มาขุดตรงนั้นก็ได้
แต่ฉันก็จะหิวแล้วอ่ะ ไม่มีอะไร
เดี๋ยวก็ขุดอิงดี หาเองใช้ชีวิตตามปกติ
เจ้าวัวจะฆ่ามัน เอาไปคนละสิ้นเนื้อ เอาไป เย้ เย้ เย้ในเนื้อสองอัน
มันจะมีเสียงแทรกขอไปด้วยนะครับ เพราะพ่อแม่พูดกันครับ
จะมาอ่ะ หิวจะตายอยู่แล้ว
คิวคิวเองดิ
อ่ะอยู่ในกล่องหน้าอาหาร
ดูแล้ว
ถอนไป เด็ดในเนื้อมาแล้ว
แกเป็นแค่ไอเด็กขายตั๋ว อยู่ในถ้ำ
เมื่อกี้ฉันเจอมา อยู่ข้างในใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ยขอโคตรมั่ง กึกกึกกึก
เอ้ยใครมาแย่งเนี่ย
แย่งหน่อยขอหน่อย
อ่ะแย่งก็เอาไปเลย
ขอทาน ทาน ทาน
ทางตันแล้ว
ทาน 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 ทานโอเคทาน ทานได้เยอะอยู่
เฮ้ยทาน อย่านี่ของพี่
แมว
อย่าไปดี
พูดเลย แมว
ไปไปไป
เฮ้ยเอาไปเลยอย่ามาตี จะเฝ้ารออยู่
อันนั้นนำขึ้นไปเลย
ไปขึ้นไม่ได้ เต็ด เดี๋ยวเนื้อทั้งหมด เย้ มันเขาไม่ได้ ตัดต้นไม้
กับที่คุณมาหยอก
อืม
อะไร
เหรอ เนื้ออยู่ในกล่องอ่ะ
อย่าถาม
หายใกล้จะหมดแล้วไปหาคนแก่ก่อน นี่เหรอบอสขอไปเลย
เดี๋ยวก่อนดิ
เลือด
ไปมานอนไหม
ข้าต้องการเลือด เลือดไอ้อา
โอ้โหโคตรลึกเลย
นี่นะครับ
เลือด
โอเคว่าลืมมาเต็มอิ่มแล้วครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ